ไม่น่าเชื่อว่านักเต้นกลุ่มนี้จะมีอายุมากกว่า 60 ปี เพราะการเต้นซุมบ้ามักเป็นที่นิยมในคนหนุ่มสาว แต่ผู้สูงวัยกลุ่มนี้สามารถทำได้ แล้วก็ทำให้ชีวิตมีสีสันมากขึ้น กิจกรรมเหล่านี้เป็นการพิสูจน์ความสามารถของผู้สูงวัยว่ายังใช้ชีวิตเหมือนคนอื่นๆในสังคมได้ และมีศักยภาพมากกว่าที่หลายคนจะคิด
ซุมบ้าโกให้รู้ว่าคนแก่เนี่ยซุมบ้าก็ยังไหวค่ะ ประมาณปีนี้เนี่ยน้ำหนักพี่ลงไป 14 กิโลค่ะ แล้วก็แข็งแรงขึ้นคุณหมอไป test แล้วนัด 1 ปีค่ะ มีเพื่อนสนุกสนานน่ารัก เพื่อนน่ารัก คุณครูน่ารัก มาเลยค่ะ เราอย่าไปนั่งจมตัวอยู่ที่บ้านนะคะ ออกมาหาเพื่อนหาฝูง ค่าใช้จ่ายไม่เยอะค่ะ แล้วก็เราได้ออกกำลังมีความสุขได้คุยกับเพื่อน ได้ยิ้มแย้มได้หัวเราะนะคะ แล้วอายุเราจะยืนค่ะ
ก็สถานการณ์ผู้สูงอายุไทยในช่วงปี 2566 ถึง 2567 เนี่ย มีแนวโน้มประชากรวัยสูงอายุเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับก็เรียกว่าประเทศไทยเนี่ยเข้าสู่ สังคมสูงวัยโดยสมบูรณ์แล้วตามนิยามขององค์การสหประชาชาตินะครับสถานการณ์สังคมสูงวัยเนี่ยมันก็จะมีทั้งผลกระทบทั้งในแง่บวกแล้วก็แง่ลบต่างๆที่สังคมไทยจะต้องร่วมกันช่วยเหลือดูแลผู้สูงอายุนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยผู้สูงอายุก็ยังคงสามารถเป็นพลังให้สังคมได้อยู่ทั้งกลุ่มที่อยู่คนเดียวหรืออยู่กับคู่สมรสเนี่ยเรียกว่าอาจจะมีแนวโน้มของการได้รับความเปราะบางในการดำเนินชีวิตต้องได้รับการ ดูแลมากกว่าผู้สูงอายุที่ยังอยู่กับครอบครัวนะครับเพราะฉะนั้นงานหนึ่งที่สสหนุนเสริมก็คือเรื่องของการทำยังไงให้ผู้สูงอายุยังคงจะ active เรียกว่ามันเป็นพลังของสังคมได้อย่างต่อเนื่องนะครับ
งาน Eldergy Festival บูสพลังเก๋าเติมคุณค่าไม่มีหมดจัดขึ้น เพื่อยืนยันคุณค่าในตัวเองของผู้สูงอายุกับแนวคิด สนุกมีคุณค่าพึ่งพาตนเองได้ โดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ ร่วมกับบริษัทยังแฮปปี้จำกัดร่วมกันจัดขึ้น
งานในวันนี้เนี่ยที่สสสร่วมกับทางยังแฮปปี้แล้วก็ภาคีเครือข่ายจัดขึ้นเนี่ยครับก็เป็นหนึ่งพื้นที่ที่จะให้ผู้สูงอายุเนี่ยครับได้มาทำกิจกรรมร่วมกันให้ผู้สูงอายุมีพื้นที่ในการมาพบปะเจอกันจะทำยังไงให้เขายังคงความ active ทำกิจกรรมร่วมกับเครือข่ายผู้สูงอายุหรือเป็นพลังให้กับครอบครัวดูแลตัวเองได้มากที่สุดเพื่อลดภาระในการดูแลของครอบครัวอย่างงานของยังแฮปปี้เองเนี่ยครับมีทั้งเรื่องของการเรียนรู้เรื่องเทคโนโลยีต่างๆเพื่อมาสู่การใช้ชีวิตหรือการเรียนรู้เรื่องสุขภาพได้ผ่านออนไลน์แล้วก็มีการเจอกันพบกันในเครือข่ายแบบ onsite ในกิจกรรมต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นทำอย่างไรให้มีพื้นที่ให้ผู้สูงอายุได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันอันนี้ก็เป็นโจทย์งานที่เราสสร่วมกับเครือข่ายต่างๆจัดพื้นที่เหล่านี้ให้ผู้สูงอายุได้ทำกิจกรรมร่วมกันครับ
สำหรับงาน LDG Festival นะครับเป็นงานที่อยากจะส่งเสริมพลังให้กับพี่ๆวัยเก๋านะครับโดยเฉพาะพี่ๆที่อยู่ในเมืองนะครับที่บางครั้งเองเนี่ยนะครับก็ ยังมีพลังเนาะยังมีกำลังนะครับแล้วก็ยังมีความสามารถอยู่อีกหลายอย่างที่อยากจะส่งให้กับสังคมนะครับงานนี้เป็นงานที่เปิดโอกาสให้พี่ได้ค้นหาตัวเองนะครับเรามีโซนสนุกนะครับที่พี่มาลองดูงานอดิเรกครับว่าเราชอบอะไรเราชอบเต้นไหมเราชอบศิลปะไหมนะครับหรือโซนของการมีคุณค่านะครับใครหลายคนนะครับที่ยังมีศักยภาพมีความฝันเนาะที่อยากจะเติมเต็มให้กับสังคมนะก็สามารถเอาองค์ความรู้นะครับมาสมัครเนาะนะครับทำงานอาสาสมัครหรือเรามีรับสมัครอาชีพนะครับที่น่าสนใจกับพี่ๆนะไม่ว่าจะเป็นงานด้านดิจิทัลนะครับงานที่ปรึกษานะครับหรืองานทางด้านเอกสารต่างๆนะครับก็สามารถมาดูได้ครับส่วนสุดท้ายคือโซนพึ่งพาตัวเองนะครับก็อย่างที่บอกครับไม่มีใครอยากจะพึ่งพาใครตลอดไปนะครับงานนี้ก็จะมีกิจกรรมดีๆมีบูธดีๆนะครับมาให้ความรู้เนาะแล้วก็มาเติม การดูแลตัวเองนะครับด้วยเครื่องมือต่างๆด้วยเทคโนโลยีนะครับก็เป็นงานที่เปิดโอกาสให้พี่ๆนะครับวัยเก๋าได้มาเจอกันนะครับ
ความสามารถหนึ่งที่ได้รับการยอมรับคือความสามารถในการประกอบอาชีพ พวกเราจึงได้ชิมอาหารอร่อยๆ ได้ซื้อเสื้อผ้าสวยๆ เช่นผ้ามัดย้อม ผ้าปัก ชื่นชมต้นไม้สวยงาม เครื่องประดับสวยๆ จากฝีมือของผู้สูงวัยทั้งหมดที่เห็นในงาน
ถึงแม้ว่าจะมีอายุที่มากขึ้นนะคะ แต่ว่าทุกๆคนนะคะก็ต้องการการเติมเต็มในคุณค่าของตัวเอง เรื่องสุขภาพดี ความสามารถในการประกอบอาชีพ แล้วก็การยอมรับของคนในสังคมค่ะ
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์พบทัศนคติคนทุกช่วงวัยต่อการดูแลผู้สูงอายุเป็นการแสดงความกตัญญู และในเชิงลบเชื่อว่าผู้สูงอายุไม่สามารถสร้างคุณประโยชน์ให้สังคมได้ สสส.เห็นความสำคัญในการจัดพื้นที่กิจกรรม ครอบคลุมด้านสุขภาพ สังคม และปัญญา เพื่อเสริมคุณค่ากระตุ้นการมีส่วนร่วมทางสังคมให้กับผู้สูงวัย